Roblox ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับระบบป้องกันบอทฟาร์มและบอท account และอาจจะส่งผลไปถึงระบบการ AFK อะไรต่างๆ คลิปในวันนี้ผมจะเอารายละเอียดเพิ่มเติมมาพูดคุยและแสดงความคิดเห็นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆกันครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดจะมีอะไรบ้าง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนี่ยครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับ สืบเนื่องไอเดียในคลิปของวันนี้นะครับ ก็คือคุณไพเซฟเนี่ยเขาได้ออกมาประกาศในช่วง หก โมงของวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ ก็คือวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่เลยนะ คือตั้งแต่วันนี้นะครับ Roblox ได้ปล่อยระบบป้องกันโกงที่มุ่งเป้าไปที่การฟาร์มบอทและบัญชีบอทแล้ว อันนี้คือที่คุณไฟเซฟเขาออกมาบอกนะ มันเลยทำให้ผมเนี่ยสนใจในเรื่องนี้แล้วก็หยิบมาคุยกับเพื่อนๆ นั่นเองครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ ในคลิปในวันนี้เนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนครับ กลับมาที่ไอ้ที่เขาแชทไว้ก่อนแล้วกันนะ ตั้งแต่วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น Emulator หรือว่า วี เอ็ม เอส อันนี้ วี เอ็ม เอส ผมไม่รู้ เขาก็บอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ฟาร์มบอททั้งหมดเนี่ย นั่นแหละครับ ก็คือรวม Emulator ด้วย ไอ้ Emulator เนี่ยมันเลยทำให้ผมคิดไงว่า เฮ้ย มันคือพวกโมมูพวกอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันเพิ่งบังคับใช้ในวันนี้นะ มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นคนส่งผลอะไรมากมาย และเนี่ยมันเป็นการประกาศมาจากหัวหน้า Developer ของ Anime Vanguard ด้วย ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็ต้องไปดูในอนาคตอีกทีนะครับว่ามันจริงแท้แน่นอนยังไง แต่วันนี้ผมเอาข้อมูลมาฝากด้วย แต่กลับมาที่แชทกันก่อนเหมือนเดิมนะเขาบอกวิธีการจัดการเนี่ยก็คือจะถูกตัดการเชื่อมต่อออกจากเกมนะครับ คือจะรู้สึกว่าช่วงนี้ใครใช้ Emulator ในคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนโดนถูกตัดการเชื่อมต่อออกจากเกมอยู่บ่อยๆ เวลาที่ AFK อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็เลยแบบไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบอทฟาร์มด้วย ใครที่เป็น user ใหม่ เพิ่งสร้าง user มาเพื่อจะเล่นเกมอะไรเงี้ย มีสิทธิ์ที่คุณจะโดนนับเป็นบอทนะครับ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาออกมาพิมพ์ต่อเนื่องนะครับ คนละบรรทัดกัน บรรทัดที่สองนะครับ นี่บรรทัดนี้เลย เขาบอกว่า สำหรับเกม Anime Vanguards เนี่ย เราไม่พบการเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้เล่นเลยนะครับ หมายความว่าผู้เล่นทั้งหมดในเกมเนี่ย มันคือคนจริงๆทั้งหมด อ้าวเขาออกมาพูดแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเพื่อนๆในช่องของผมที่ติดตามผมเนี่ย ใครแบบว่า คือมันเป็นคนจริงๆหมดแหละ หมายถึงว่าคนที่ฟาร์มบอทมันก็เป็นคนจริงๆอ่ะ ก็จะว่า แต่แค่เป็นคนคนเดียวที่ฟาร์มหลาย account ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาบอกเหมือนกันนะครับ รายละเอียดตรงนี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่แล้วเนี่ย อันนั้นนะมันก็คนจริงๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็พูดต่อว่าเราต่อสู้กับบอทมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราดีใจมากๆนะครับที่มาตรการของเราเนี่ยส่งผลและประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย เอ้า มันเลยกลายเป็นว่า ประเด็นหลักๆในวันนี้เลยเนี่ย คือมันจะจบแค่นี้เลย ถ้าผมอ่านตรงนี้แล้วผมก็ทำความเข้าใจตรงนี้แล้วจบเลย แต่ไอ้บอทฟาร์มและบอท account เนี่ย ไอ้เรื่องเนี้ย ผมว่าคนที่เล่น account เดียวหรือเล่นแบบว่าปกติอยู่แล้วเนี่ย คงไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จะเห็นได้ว่าปกของผมหรือว่าหัวข้ออะไรที่ผมมาชวนคุยในวันนี้เนี่ย มันลามไปถึงเจ้าตัว Emulator ครับ Emulator ก็คือแบบว่าใครที่ใช้เป็น Emulator ก็คือพวก Mumu BlueStack แอล ดี Player อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะส่งผลในอนาคตยังไง ผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาครับ ข้อมูลที่ผมไปหาเนี่ย เครดิตจะอยู่ที่ Roblox Developer Forum นะครับ ก็คือไปหามาอีกทีนั่นแหละนะครับ แล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆฟังนะ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับการประกาศข่าวนะครับ หรือว่าเป็นการพูดคุยของ dev กันนั่นแหละ ว่าก็คือไอตัว Roblox ตัวเนี้ย ไอ Anti Cheat เนี่ย มัน launch ออกมาแล้วเนาะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าคุณไปเซฟเขาก็เลยออกมาบอกนะครับ คือเหมือนเขาน่าจะเป็นคนที่ติดตามเกี่ยวกับวงในหรือ Developer อยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็น่าจะมี Developer หลายท่านน่าจะรับรู้เรื่องนี้แล้วจะด้วยซ้ำนะครับ คือสามารถเพื่อนๆสามารถไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ dev forum roblox dot com ได้เลยนะ แล้วก็หาคำว่า anti cheat update อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการป้องกัน คือเหมือนแบบว่าเป็นมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันการโกง exporter ไอ้พวกแบบการโกงเกมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ด้วย และรายละเอียดสำคัญก็คือเป้าหมายที่เขาทำ anti cheat ตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็คือ กำจัดบอทฟาร์ม นะ หรือคนที่ใช้ emulator โปรแกรมจำลองไม่ว่าจะเป็น Android iOS บน พี ซี ต่างๆ หรือว่า Virtual Machine อันนี้ ไอ วี เอ็ม เอส เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันคืออะไร เพราะผมไม่ไม่รู้จัก เพื่อรัน Roblox หลายๆตัวพร้อมกัน โดยมีบัญชีบอทจำนวนมากในเกมนะครับ ที่แบบเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะเริ่มมาตรการในการจัดการเรื่องนี้แล้ว แต่ที่น่าสงสัยเนี่ยในเมื่อ Emulator เนี่ยเขาห้ามใช้และคือมันมามีผลว่า Emulator เนี่ยผิดกฎ แล้วระบบ AFK อื่นเนี่ย คือปกติเราจะโหลด Emulator มาเพื่อใช้ในการ AFK ใช่ไหมครับ หรือจนกระทั่งเจ้าตัว Tiny Task เนี่ยผิดกฎหรือเปล่า เอาจริงๆเนี่ยใน Roblox เนี่ยคือได้มีการออกมาประกาศนะครับว่า เฮ้ย คือไม่ได้ประกาศเชิงว่าพวก Auto Click หรือว่า Tiny Task เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มัน โกงหรือว่าห้ามใช้ แต่ คือใครเนี่ยไปใช้แบบว่า Tiny Task หรือว่า Auto Click ในเชิงของการที่ เอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าถูก แบบตรวจจับได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ย โดนเอ่อเหมือนแบบ ก็คือเหมือนมันผิดกฎไปจนถึงการแบบว่าสามารถแบนบัญชีได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยที่ผู้เล่นทุกคนใช้เนี่ยจะเป็นการ AFK หาของนู่นนี่นั่นมากกว่ามันเลยไม่ได้เกี่ยวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะถือว่าโกงไหมมันก็เรียกว่าโกงได้ถ้าเอาไปใช้ผิดวิธีแต่ถ้าไม่ได้ใช้ผิดวิธีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ในส่วนของ Emulator เนี่ยยังไงตอนนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วก็คือเหมือนผิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เลยกลายเป็นว่า การลงโทษจะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าถูกเตะออกอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ไม่ได้จนถึงขั้นแบนนะมันเลยกลายเป็นว่าในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะส่งผลต่อผู้เล่น AFK ไหมซึ่งเอาจริงๆอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็มีใช้คือเขาบังคับใช้วันนี้แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าหลังๆที่ผมใช้มาเนี่ยมันมี โอ อาร์ ผมใช้มูมูในการ AFK เกมต่างๆเนาะมันมี เปอร์เซ็นต์ในการหลุดบ่อยอยู่เหมือนกันคือเหมือนที่เขาบอกเลยเป็นเหมือนบอทที่จะทำให้ disconnect ออกจากเกมอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งหลังๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะแป๊บๆแป๊บๆอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวก็ได้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแยกแยะจากข่าวที่เอามาคุยกันในวันนี้ในในวันนี้นะครับ โอเคแล้วผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่าอ้าวแล้วถ้าเขามุ่งเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของบอทฟาร์มและบอท account เนี่ย แล้วเขาจะแยกแยะผู้เล่นที่สร้าง user ใหม่มาได้ยังไง เอออันนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานมากนะครับว่าแล้วถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะแบบสร้างมาจริงๆเพื่ออยากจะเล่น ไอ ดี ใหม่เพราะ ไอ ดี เก่าอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะลืม password หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วจะนับยังไงว่ามันมันไม่ใช่บอทที่สร้างมาใหม่ เขาบอกว่าตอนนี้ Roblox เนี่ยมีมาตรการใช้หลายวิธีผสมผสานกันไม่ได้ดูแค่เรื่องเรื่องเดียว แต่ถ้าเข้าข่ายในหลายๆเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแบบคุณอาจจะไม่ใช่บอทแต่อาจจะโดนแบนเป็นบอทอะไรอย่างนี้นะครับหนึ่งคือการตรวจจับ Modify Client Emulator ครับคือถ้าใช้โปรแกรมถ้าเล่นผ่าน Emu เนี่ยก็ถูกนับแล้วว่าเป็นบอทก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดนแบบปัญหาเรื่องของ get disconnect อะไรต่างๆนานาหรือว่า dev ต่างๆในแบบแบบนั้นถ้าเขาแบบซีเรียสเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็คงจะเตะออกอย่างเช่นหลักๆก็คือ Anime Vanguard เนี่ยก็คงจะเคลียร์เรื่องบอทอย่างแน่นอนแต่เกมบางเกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเออถ้าคนจะเล่นหลาย user ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้อาจจะส่งผลแค่เฉพาะเกมที่มัน ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมสองก็คือพฤติกรรมการเล่น บอทเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวช้าๆซ้ำๆเป็นเส้นตรงไม่โต้ตอบกับสิ่งแวดล้อม หรือตอบสนองช้าผิดปกติ อันนี้คือจะนับเป็นบอทเหมือนกัน แต่คนจริงจะเคลื่อนไหวสุ่มกว่า ลักษณะการกดนู่นนี่นั่นจะมีการโต้ตอบไม่ว่าจะเป็นการเดินอะไรเงี้ยจะไม่ได้ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมกระโดดดูเดินเดินโน่นเดินนี่อะไรเงี้ยจะ hyper อยู่เฉยๆไม่ได้ นั่นก็คือเรียกว่าคนจริงนะครับ ข้อต่อมาก็คือข้อมูลบัญชีนะครับ อายุบัญชีบัญชีบอทมักจะมีอายุที่สั้นไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมง อันนี้คือไม่น่านับได้มั้ยเพราะเพิ่งสมัครมาวันนี้ คือถ้าเป็นคนที่สมัคร ไอ ดี ไว้ในนานแล้วแล้วมาใช้อะไรเงี้ยอ่ะอาจจะไม่ได้นับเป็นบอทแต่ถ้าผมเพิ่งสมัครวันนี้แล้วผมอยากจะเล่น ไอ ดี ใหม่วันนี้ก็โดนนับเป็นบอทซึ่งมันเป็นรูรั่วของเกมซะด้วยซ้ำที่มันไม่ได้มีการยืนยันตัวตนอย่างชัดเจนนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยครับเขาจะใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ Machine Learning นะครับวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลเพื่อหารูปแบบพฤติกรรมของบอทที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคตอ่าอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า อี ที ซี หมายถึงว่าแบบย่อยแบบรายละเอียดเพิ่มเติมปลอบลาบลาบลานั่นเองครับก็คือสรุปสั้นๆแล้วนะครับ Roblox กำลังจริงจังเกี่ยวกับการปราบปรามบอทนะแล้วก็โปรแกรมโกงหลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนโดยมุ่งเป้าไปที่เครื่องมือและพฤติกรรมที่ผิดปกติเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมหรือว่าสร้างสังคมเกมที่ยุติธรรมสำหรับผู้เล่นทุกคนอันนี้คือที่ผมไปได้ข้อมูลมานะครับผมซึ่งรายละเอียดในวันนี้เนี่ยอันนี้คือความคิดเห็นจากผมแล้วละกันคือก่อนหน้านี้เป็นความคิดเห็นที่ผมไปหามาแล้วเอามาเล่าให้ฟังเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะแต่นั่นแหละคือเรื่องในวันนี้เนี่ยมันมาจากการที่ผมเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ทำนู่นทำนี่อยู่แล้วพอดีว่ามีแอดมินผมนะครับอืมก็คือ member ผมนั่นแหละเขาส่งรายละเอียดของคุณไพเซฟตรงนี้มาผมก็เลยเฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเออแล้วตอนแรกผมก็เลยจะทำเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ก็คือจะมาแค่อ่านอันนี้แหละแต่ผมรู้สึกว่าข้อมูลมันยังไม่ครบมันยังแบบรายละเอียดมันยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนี้ผมก็เลยเป็นห่วงไปถึงผู้เล่นที่ AFK ด้วยเพราะว่าเกมอ่ะมันออกแบบมาให้ AFK อยู่หลายส่วนนะปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น Simulator อะไรก็ตามแต่เนี่ยคือมันเหมาะแก่การ AFK อยู่หลายเกมเลยใน Roblox นะครับหรือหรือสไตล์การเล่นสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นการ grinding โดยการ AFK อะไรอย่างนี้มันเลยกลายเป็นว่าผมอ่านประโยคนี้จบเนี่ยผมรู้สึกเออโอเคนะถ้ามันจะมุ่งเน้นไปที่บอทฟาร์มและบอท account แต่มันต่อเนื่องมาตรงที่ว่าเฮ้ยผมเห็นคำว่า emulator ซึ่ง emulator เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการปล่อยบอทฟาร์มปล่อยอ่าบอท account spam account นั่นเองแต่การที่เหมารวมว่าคนใช้ emulator เนี่ยเป็นบอทเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วผมก็เลยสงสัยว่าแล้วถ้าผมจะ AFK เกมอ่ะแล้วถ้าผมไม่ได้ใช้อ่า emu อะไรพวกเนี้ยผมจะใช้อะไรได้อีกอะไรเงี้ยผมก็เลยไปสอบถามเพิ่มเติมนะว่าเฮ้ยแล้ว Tiny Task หรือว่า Auto Click ที่ใช้กันอยู่เนี่ยมันส่งผลอะไรไหมอะไรเงี้ยคือในมุมมองของ Roblox มันก็ออกมาบอกแล้วนะว่า มันคือเหมือนแบบการโกงไม่เท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะส่งผลอะไรได้บ้าง ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นการแบนอ่ะมันก็ไม่ต้องซีเรียสแหละ แต่ถ้าถ้าทุกคนมีประสบการณ์ในการที่ลองตั้ง macro AFK อะไรต่างๆ นานาเนี่ย แล้วมันบอกออกมาว่าเอ้ยเรา disconnect อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ย แปลว่ามาตรการนี้มันอาจจะเริ่มใช้จริงแบบจริง ๆ แล้วก็ได้หมายถึงว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบเพื่อนๆโดนกันเองเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกทีว่าเอ้ยแล้วเขาจะแยกบอทกับผู้เล่นใหม่ได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยมาเป็นคลิปในวันนี้กับข้อมูลในวันนี้ นั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้คลิปเป็นประโยชน์อะไรยังไงไหมก็คือไม่ต้องไปซีเรียสหรือว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรนะ ผมว่ามันไม่ใช่เป็นการแบนอะแต่ถ้าแบนอะอาจจะเป็นในเกม Anime Vanguards ซึ่งมันเป็นหัวข้อที่เขาพยายามจะทำมาโดยตลอด ซึ่งเกมอื่นยังไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็มีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์มาข้างล่าง วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย